ถามอายุเขาก่อนไหมจงเผื่อไปภาคผู้เยาว์
อายุเท่าไหร่นะเนี่ย
อายุสิบแปด
สิบแปดอีกแกเมื่อวานไม่ได้บอกสิบแปดนะ
เมื่อวานบอกสิบห้า
เออเอาความจริงดิ
เนี่ยอายุสิบแปด
เอาดีๆโอ้
สิบห้าก็ได้งั้น
จังหวัดอะไรจง
อยู่จังหวัดไหนเนี่ยอยู่จังหวัดไหน
คิดว่าอยู่ไหนอะ
โอ้โหมีตั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเอางี้เจอกันที่บางแสนไหมวันนี้พี่เป็นเจ้าถิ่นเอางี้ถ้าจะมาเที่ยว
พอพี่หวังพอพี่หวัง
ถ้าจะมาเที่ยวบางแสนบอกนะเพราะว่าที่พักที่ที่พักฟรี
นี่เหรอ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
มันผมเป็นหุ้นส่วนด้วยยังไงไม่รู้นะตอนนี้ เศษปูน วันนี้มีโค้ดไหมเนี่ย อุ้ยโค้ดใช้ได้นะ ชุบหมูชุบหมู ระหว่างเซิร์ฟปิดกับไม้สตรีมเมอร์เข้าอะไรจะเกิดก่อนกัน
เพราะกูถามมาแล้วมันบอกว่ามันไม่ดีมันบอกว่าแย่มากอ่ะไม่ดีมากอ่ะกูถามกูถามหลังบ้านมา
ไม่ดีไม่ถึงอะไรวะพี่
ว่าไปแนวทางไม่ดีไม่หมายถึงว่าไปไปในทิศทางไม่ดีไอ้จง
โอ้โห มีภาพ
ภาพเลยปิดเหรอ
จะไม่ใช่พี่ เราก่อนจะประสบความสำเร็จต้องมีอุปสรรค
ใช่
เรื่องตีทีป่ะวะ
จงมารับหน่อยเดี๋ยวจงที่ มุมแคร์
ไปนะพี่ ไอเล่นอีกอะเจอเล่นอีกอะ โอ้ย ตู้ให้มันปรับเรทนั่นหน่อยดิผมตีไปแตกอีกแล้วน่ะไอ้พวกสี่เนี่ย ฉุนวะ สิบเปอร์เซ็นต์
ลงมาได้ดิจง
กำลังไปพี่ เอ้ยมีปลูกต้นไม้อะไรด้วยอ่ะ
มาของพ่อปะ
น่าใช่พี่
โดนดึงกลับมาโรงเรียนละ
ไอ้นะพี่โรงเรียนเหรอ พี่อยู่ไหนพี่โต
ต้มนะเหมือนมีกระชาเข้าตัว
เอาอีกอะ
เนี่ยกระชาเข้าตัวจริงด้วยสี่สิบห้าเนี่ย
แจกหรือเปล่าไม่ผมไม่ได้อ่ะ
ได้หรอ
ผมไม่เห็นได้เลย
ไม่ได้นะ
ไอ้นวลไปลั่นดีกว่าเพื่อน
ฮัลโหลพี่รถสี่ป่ะพี่นั่งสี่อ่ะ
ได้นะ
มีดิครับ
พี่ได้นะจง
ไม่เห็นได้เลย
สี่พ่อมึงอ่ะ
บาบาบาครับ ไปดิเพื่อนเบิกรถมาดิเพื่อนเบิกรถมาดิ
นี่มันคืออะไรวะ
ได้กระชาฟรีเว้ย
ซิกแมนเอาผมไหมผมไม่ได้อ่ะ
สวยเพื่อนเป็นไงอ่ะโดนเพื่อนกูคัดให้เป็นไง มาดิเพื่อน เอาเขาบอกรถสี่เอ้าเขาถามหารถสี่ไอ้หนุ่ม
และกูมีไหมกูจะไปกันสองคน
ของหรือเปล่ามึงเลยไม่ได้
มึงก็ขับตามมาส่วนเกินอย่างมึงอ่ะ
ไหนอ่ะพี่ตู้พี่อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยตีไม้สองอยู่
เพื่อนเบิก
จริงไอ้เหี้ยจริงจริง
เบิกรถมาดิเพื่อนเบิกรถมาดิ
กูไม่มีเหมือนกัน
ไม้บอกสองแล้วว่าแล้ว
ของมันเลยพี่ตู้อยากไม่บอกสี่อ่ะ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยทำไมชื่อสีลุงอ่ะ
เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเปลี่ยนสีอะ
ปีกับเอ็ม
เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้
ตีไปตีไปกี่ทีอ่ะไปบอกสี่อ่ะ
อ่าสามทีครับ
สามที
ได้
ทีทีแล้วเนี่ย
พี่ตีไปกี่ทีเนี่ย
ผมตีไปสี่แล้วเนี่ย
ติด
สี่ทีแล้วไม่เห็นติดเลย
จุงปูนป้าจง
ไม่มีแล้วพี่หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยผมตีเอ้ยมีหกถุงเอาปะพี่โต
เอาเอามาเอามาให้หน่อยนะ ได้ไหมบวกสามละ
พี่ปรับเรทไปเนี่ยพี่ครับให้ปรับปรับผมด้วยดิพี่โต
ปรับเรทอะไรจะไปปรับเรทตอนไหนอีกล่ะ
เหลี่ยมอีกแยะ
เดี๋ยว มา
อ่ะ เอากฎหมายในเมืองทำไม
ปรับเรทอะไรของมึงวะพั่มเผลอ
ก็พี่ตีแป๊บเดียวเอง
เรลสามอะนะ
เออ
แตกเนี่ยไอ้เหี้ย
น่ะเห็นป่ะเนี่ยไม่สมไม่สมจริงละอันนี้เพิ่งปรับเมื่อกี้
แตกเหลือเวลสองเหลืออยู่เวลสองเนี่ยของก็ไม่มี
เพราะผมทักไงเพราะผมทักไง เขาเลยรีบปรับเรทก่อนเดี๋ยวสงสัย
แม่ เด็ดเดี๋ยวสงสัย ทำไมกูตั้งกูทำกูทำกูเสกเวลสี่เข้าตัวเองไม่เหรอ ไอ้จง
ไปบาร์พี่ตู้ป้าป้าเปอร์
เนี่ยคนนี้คนนี้เขาชอบมึงจง
ไหนอะคนไหนข้างนอกหรือข้างในข้างใน
ข้างในเนี่ยอุง เนี่ยอุงอิงเนี่ย นายกอุงอิงไอ้จงพี่โทษครับ
ไหนข้างในไหนในไหนอะ
ในโรงเรียนข้างหน้าตรงประตูรั้วเนี่ยมึงมาดิ ต่อด้วยอันเนี้ยพี่รู้
at abc dot v ห้าหยอดกระปุก
เอาเยอะ เยอะเลย
ชอบไม่เหรอสาวสาวทรงซ้อเนี่ยอะมี
ให้ยี่สิบบาท มา
สวัสดี
ลายอะ
โบเก้าเค
ครับ
สามร้อยสิบห้า บาท โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคน
เอาดูนะ ฮัลโหลครับ
ตรานมตราหมี
มาจากไลฟ์
อุงอิง
ด้วยเนี่ย
นี้ ส่งด่วนภายใน สามชั่วโมงแอดไลน์
เขาไม่ตอบผมอะ
at abc dot v ห้า
ต่อไม่ ไม่อยู่เปล่า
at abc dot v ห้า
ฮัลโหลอ้วน
และ at abc dot v ห้า
ไม่อยู่หรือเปล่า
อ้วนอ้วนงอนเขาเหรอ
จับแม่งโกนหัวเลยดีกว่า
เอาดิเอาดิ
จับแม่งโกนหัวดีกว่าจงถอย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 
ผมกดละผมกดละ
จงโกนหัวแปะปะแป้งแม่งด้วยสัตว์ปะแป้งแม่งด้วย
มือหนอมือหนอ
อ๋อตรงตอแล้ว
ไป
คิดว่าเป็นตรงซอแล้วจะเมินได้หรอ
เออ ชนละ ถ้าอยู่ก็รู้มือ
เอ้ยจงไอ้จงไอ้จงไอ้จง เห็นพี่เห็นพี่เห็น
ไหนไหนไหน
คนมีแฟนดีกว่าอุ้ยมีชื่อมี มีคุณมีคุณมีคุณ
อันนี้ผมเพิ่งทักไปเมื่อกี้เอง
บอกเขาดิ
ฮัลโหลครับชื่อชื่ออะไรนะครับ ฮัลโหลคุณ
เฮ้ยหนุ่มถามเฮ้ย
โอ้ย เอาเอา
เอา
สวยสวยสวยไปดูแทงเลยแทงเลย
เอา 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 ตลก ตลก ตลกนอกแต่ไร้ในตลกนอกยัดดิไอ้ตรงยัดแม่งดิ
มีคุณครับ
ทำไมเหมือนไม่แรงเลย
เขาชื่อมีคุณเขาบอกแล้ว
มีคุณแล้วมีแฟนหรือยังครับ
เฮ้ จับแม่งก้นหัวไอ้ตรง
<laughs>
เอาไอ้นี่หมดทรงอ่ะไอ้เหี้ย
มีคุณ เจ๊แต๋ว มีคนกลายเป็นเจ๊แต๋ว
มึงจะโกนหัวกูเพื่อ
ก็บอกวิ
น่ารักขึ้นเยอะ
เนี่ย
ให้กูมีผมบ้างเถอะ
มึงกูกับใคร
กบใคร
ไอ้จงหน้ากากหมาด้วยจง เอาดิ
ฮัลโหลสรุปมีแฟนยังเนี่ย
มีผัวแล้วพี่
พี่ชอบเลยมีผัวอะพี่ขอเป็นชู้ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ไม่มีผลไม่มีผล
พี่ขอเป็นชู้ที่รู้งานนะ
แต่พี่ พี่อยากเป็นปะล่ะ
พี่อยากเป็นดิพี่ว่าพี่บอกเลยพี่ชอบคนมีผัวอะ
ชอบเลยเหรอ
ใช่มันเร้าใจดี พี่ชอบอะไรแบบเร้าใจเร้าใจอ่ะ
เฮ้ยไอ้โอ๊ต
กันอ่ะมึง
ไอพี่ไม่มีเมียแล้วพี่
พี่ไม่มีพี่ชอบเป็นชู้มากกว่าพี่ไม่ชอบมีเมียหรอก
จงไอ้จงจงจงมานี่ดีกว่าจง
ไม่ไม่มีเมียผัวไม่ให้มี
ในล่าในล่าไอ้จงใน
เฮ้ยคนนี้ผมเจอเมื่อวานแหละ
ว่าไง
คนเนี้ย
จัดจัดดิในล่า
อ่ะใครเนี่ย
เฮ้ยอุ้มใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ย
พี่ตัวมานี่
ไหนอะ
ฮัลโหลเนลล่าเนลล่าเราเพิ่งเจอกันเมื่อวานนี่
ได้
สรุปสรุป
ได้ครับ
สรุปพอพี่พี่พอจะมีหวังขึ้นไหมจากเมื่อวาน
ไหม
มีไหม
ไม่ใช่อาหวัง
อาจจะยังอ่ะพี่อาจจะยัง
น่ะ
เสียงใคร
คำเดินเลย
หลุดออกมาปะ
เออ
ไม่ใช่ครับอันนี้
น่ะ
น่ะเอาอีกละ
ได้ยินไหมนี่
ได้ยินคือน้องพี่ไม่มีไม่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 ได้มีหวังเลยเหรอ
ไม่มีหวังเลยครับ
พี่โตพี่โต
จะมี
แต่ตะกี้เดินมาเรียกว่าไม่ได้ใส่หูฟังว่ะ
โอ้โหเหี้ยห่วย
ไม่ไม่ไม่ได้เรียกเลยไม่ได้เรียกเลย
โอเคโอเคโอเค
ใช่ไม่ใช่
มีแฟนแล้วพี่แฟนแฟนชื่อจุกเฮดนะแฟนผม
จุกเฮดอะไรไม่รู้
เอออะไรของมึง
ไปร้ายร้ายมานี่ดิไปร้ายเนี่ยแฟนเองอุ้มเลย
เออ จุกเคสอะไรของมึงงง
เอามาให้น้องให้น้องพี่อุ้มสิจงอุ้มจงไปอุ้ม
ระบบทำการลบรถเสร็จสิ้น
ฮัลโหล
ทำไมต้องวิ่งหนีผมด้วยอ่ะ
มามาให้น้องพี่อุ้มหน่อยเร็ว
อุ้มไปไหน
ๆเขาพุ่ม เร็วเขาพุ่ม จงขออุ้มเขาสิ
อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ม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 ท่าสุนัขสิ
นะ
จงอุ้มท่าสุนัขเข้าพุ่มเลยจงมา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 
พี่ตู้
ทำ มาทำมาทำไม่รับไม่ดีไม่ดีไม่ร้ายเลยนั่งด้วยจง
ผมไม่อยากอยู่ในเพจนะเพจคนโดนแฉอ่ะ
ไอ้จงนั่งแล้วทำเสียงเลีย
ไม่เอาพี่ตู้ จะโดนอะไรเล่นเสี่ยวในเกมอีกเนี่ยเดี๋ยวพวกพวกแบบแอนตี้ FiveM มันเอาไปลงเนี่ย
ไม่ไม่เสียว อุ้มแล้วทำเสียงเลียในพุ่ม
ไม่เอาพี่ตู้ไม่เอา เขียนโดนตัดคลิป
คนดูมันชอบ
ถนนเนี่ยบอกไม่มีแฟนอ่ะทำไมต้องโกหกอ่ะเราเสียใจนะ
ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไอ้หนุ่มนี่มันบอกว่าเป็นแฟนเป็นแฟนแกอ่ะ
ยังไม่รู้จักเลยมันใครอ่ะ
อ้าวมันบอกแฟนแกชื่ออะไรจุกๆสักอย่างอ่ะ
ไม่รู้จัก
จุกจุกจุกหรือเปล่ากู เจ เค หรือเปล่า
เออ
ไอ้จงขอเฟซซีดิ
ขอไอจีได้ไหมขอเราขอไอจีได้ไหม
ไม่ได้
เอาทำไมล่ะพอดีเราอยากข้ามขั้นนะเราไม่อยากได้เฟซไอซีอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วถามอายุเขาก่อนไหมจงเผื่อไปภาคผู้เยาว์
อายุเท่าไหร่นะเนี่ย
อายุสิบแปด
สิบแปดอีกแกเมื่อวานไม่ได้บอกสิบแปดนะ
เมื่อวานบอกสิบห้า
เออเอาความจริงดิ
เนี่ยอายุสิบแปด
เอาดี
สิบห้าก็ได้งั้น
ๆโอ้
จังหวัดอะไรจง
อยู่จังหวัดไหนเนี่ยอยู่จังหวัดไหน
คิดว่าอยู่ไหนอะ
โอ้โหมีตั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
ไหนลองเดามาดู
ภาคไหนอะภาคไหนอะแย่งกันจังหวัดอีกอะ
ตอนล่างกลางตอนบน
กลางตอนบน
เหนือตอนล่างกลางตอนบน
ตรงเนินสูง
กวนปะเนี่ย
ไม่กวนไม่กวน
เนินเนินเนินสูงเนินพญา
พะเยาพะเยาพะเยา
อันนั้นเหนือ
กลางตอนบนโง่จังวะพวกอีสานเลยปะ
กลางตอนบนเหนือตอนล่าง
ฉะ
ไม่ใช่อีสาน
ฉะเชิงเทรา
ไม่ใช่
นครสวรรค์
ไม่ใช่
พิษณุโลก
พิจิตร
ใช่แถวนั้นแหละ
อุตรดิตถ์
แถวนั้นน่ะแถวนั้นคือแถวไหนอะ
แถวพิจิตรแถวพิจิตร
เออไม่ถูกหรอกเขาอุ่นพูดไปเรื่อยอะ
คนไทยชอบพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละ
เอางี้เจอกันที่บางแสนไหมวันนี้พี่เป็นเจ้าถิ่น
ใช่
รู้จักชื่อพี่ดิ
กลับแล้วอ่ะดิไม่ได้ไปแล้ว
อ้าวมันไม่บอกอ่ะ
อ่ะ
ใช่
เจอกันช้าไป
เอางี้ถ้าจะมาเที่ยว
พอพี่หวังพอพี่หวัง
ถ้าจะมาเที่ยวบางแสนบอกนะเพราะว่าที่พักที่ที่พักฟรี
ใช่ฟักไข่นะ
ที่พักที่พักฟรีที่พักฟรีถ้ามาบางแสนอ่ะไม่ต้องเสียตังค์
ใช่เหรอ
ใช่ค่ากินก็ไม่ต้อง
ใช่ที่ฟักฟรีอ่ะ
พี่โตที่พักฟรีรถก็ไม่ต้องเช่า
ฟักฟรีด้วย ฟักฟรีไอ้จงบอกเขาดิ
ไม่ใช่พี่ตู้
ฟักฟรีโอลิฟัก
หนูอยากใส่ชุดนั้นน่ะ
จะเปลี่ยนเรื่องใช่ไหม
ไม่ใช่พี่หนูให้ใส่ชุดนั้น
พี่เราคือใครอีกอะแฟนก็บอกว่าแฟนพี่ก็บอกว่าพี่
มีกันสี่ห้าคนตรงนั้นน่ะ เป็นพี่เป็นป้าเป็นลุงอะไรไม่รู้น่ะ
งั้นขอเฟซไอซีได้ไหมถ้างั้น
พี่ไปหาชื่อตามนี้ดู
มันจะเจอเหรอ
เนลล่ามาริดา
เนลล่ามา
พิมพ์ไปแค่ เนลล่าแล้วก็ M จุดอะ
เนลล่า
ไอ้เหี้ยจงไม่โคตรเฮียเลยบอกว่ามีมีที่ฟักฟรี
ไม่ใช่พี่
ไม่มึงพูดอ่ะที่
M จุดคืออะไร
M จุดคือชื่อกลาง
M แล้วก็จุดอะนะมันตั้งจุดได้ด้วยเหรอเฟซอะ
ตัวใหญ่จุดใช่
มั่วอีกอะ ไม่เห็นมีเลย
นามสกุลยาวๆอ่ะ
โพลียาชิคีนะนี่เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้จบละไม่มีพิกัด
ไปหน่อยแม่น้อง กัดอ่ะ
อะไรนะพี่โต
กัดอ่ะ
พี่ไม่กวนละพี่ไปตีก่อนนะ
โอเคครับ
วางไงวะ พี่ตู้ไปหาตีต่อปะ
เอาเอา
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call ใน this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.